กราบสวัสดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มนาพากินพาเที่ยว มื้อนี้เนาะหนุ่มนาสิมารีวิวสถานที่ มอนกักโตบอนที่สามให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อยู่โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาเตยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านนาเตยนะทุกคนโรงเรียนประถมสมบูรณ์ บ้านนาเตยเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต เป็นสถานที่กักตัวเนาะ หลังจากที่เรามาแต่ประเทศไทยเนาะ ตั้งแต่วันที่ห้า เดือนกรกฎาคมเดือนที่ผ่านมาทุกคน จนมาฮอดวันที่สิบสามสิงหาคมนะทุกคนยังบ่ฮอด เฮือนอยู่เนาะฮอดบ้านแล้วแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเฮือนเนาะ อันนี้เป็นสถานที่เฮากักตัวบ่อนสุดท้ายนะทุกคนสิบสี่วัน อยู่นี่เนาะอยู่โรงเรียน แห่งนี้เนาะ หลังจากที่เฮาติดโควิด สิบเก้าเฮารักษาโควิด สิบเก้า สิบเจ็ดมื้อเนาะหายแล้วก็ได้มากักตัวต่ออีกเนาะสิบสี่มื้อก่อน ก่อนสิได้ขึ้นบ้านเนาะขึ้นบ้านขึ้นเฮือน ก็เป็นสถานที่แบบ กว้างขวางเลยคนเป็นโรงเรียน ของหมู่บ้านเนาะ สำหรับบ่อนที่เขาอยู่แม่นอยู่พุ่นเนาะทุกคนเป็นห้องเรียนเนาะ อยู่รวมกันสิบสามคนเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ได้อยู่ห้องเดียวกันเนาะ สำหรับผู้ใดที่มามื้อเดียวกันแม่นได้อยู่ห้องเดียวกันเนาะแต่สำหรับผู้ที่มาคนละวันกันแม่นแยกกันอยู่ ห้องนอนแม่นอยู่พุ่นเนาะ มาพี่ อยู่พี่จะเป็นห้องน้ำนะคนห้องน้ำติดป่าเลย ถ้าเป็นกลางคืนก็ มาเข้าห้องน้ำก็สิชวนกันมา คนสองคนเนาะ ย่านแหละเพราะว่ามันติดป่าเนาะ แต่ก็ มันจะเป็นหมู่บ้านอ้อมอ้อมโรงเรียนเลยทุกคนนี่ อันนี้มันเป็นหมู่บ้าน นับตั้งแต่เขามาแต่กรุงเทพมหานครเนาะ มาประเทศลาวนี่มาอยู่ลาวนี่ เป็นเวลา สี่สิบวันแล้วยังบ่ฮอดเฮือนอยู่ทุกคน ก็ถือว่าเป็นเวลาที่โดนเติบเนาะ อันนี้แม่นเฮาสิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่ง สถานที่ กักตัวบอนสุดท้ายของเฮา โรงเรียนก็สิมีแต่ต้นไม้เนาะทุกคนที่ นายครูกับนักเรียนเพิ่นปลูกไว้เนาะ อันนี้มันสิเป็นต้นมะกะทัน แล้วก็ต้นมะม่วงเนาะ ที่เพิ่นปลูกไว้เต็มอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะกะทันกับต้นมะม่วงเนาะแล้วก็ ต้นไม้ใหญ่ที่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดห่มก็หลายเนาะทุกคนนี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ เป็นต้นเปื่อย ต้นเค็งต้น มะกวาโอ้มีหลายเนาะทุกคน ต้นข่า สนามกีฬาก็มี อย่างใหญ่เลยบอลเตะบานเตะต่อ อันนี้ก็สิเป็นเสาธงเนาะ สำหรับโรงเรียนบอร์ดนี้เนาะ มีอยู่หาสั้นเนาะทุกคน มีห้อง มีตั้งแต่อนุบาลฮอด ห้องป ห้าเนาะทุกคน อาคารหลังนี้สิมีห้าห้องแล้วก็อาคารหลังนี้สิมีสามห้อง ฝนตกลินเนาะทุกคนตอนนี้ฝนตกลินปล่อยๆเนาะฝนตกบ่ได้แห้งปานใด อยู่บนนี้แม่นข้าวกินอาหารกินเนาะแม่นพ่อแม่พี่น้องทางเฮือนเนาะทางบ้านเพิ่นมาส่งข้าวให้กินอยู่นี่เนาะ แต่สำหรับหม่องที่เฮากักโต บนแรกสิบสี่มื้อ อยู่หลักสี่สะหวันนะเขตน่ะ แม่น เข้าทางรัฐบาลเพิ่นเลี้ยงเนาะแล้วก็เฮากักโตอยู่หั่น กักโตอยู่หลักสี่ฮะสิบ สิบแปดมื้อแต่ว่าเฮา ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนาะ หลังจากตรวจพบเชื้อ เนาะตรวจครั้งที่สามพบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยได้ไปรักษาตัวอยู่ หลักเก้าเป็นโรงหมอสนาม เป็นโรงหมอสนาม เป็นเวลาสิบเจ็ดมื้อเนาะก็เซา ก็เลยได้มากักตัวต่ออยู่โรงเรียนนำหมู่บ้านอีกสิบสี่มื้อเนาะก่อนสิได้กลับบ้านเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าสิมาตรวจเบิ่งอาการอีกเทื่อหนึ่งเนาะสิมา ตรวจแยงดังอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อสิได้ขึ้นบ้านเนาะทุกคน สำหรับโรงเรียนในหมู่บ้านเฮาเนาะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะยามฤดูฝนเขาปิดเทอมกัน นักเรียนก็เลยบ่ได้มีนักเรียนมาเรียนเนาะ เพิ่นก็เลยให้เฮามากักตัวอยู่ซิก่อนเนาะ